วเปิดประตูปอ๊ให้เปิดประตสวยแล้วพี่ไหนพี่บอกว่าเมีเยพี่ไปต่างจังหวัดไงอย่าพูดกาที่ต้ตองโอนเก็เจอดีแนะ่ฮยเหี่ยวแล้วอ้ซสุดพาย กลับมาเลยจ้าเมียจ๋าคิดถึงจังเลยอ่ะขอจุ๊บหน่อยนะจุ๊บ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 จุอบจุ๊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 บอุ๊บจ้๊บจอ๊บจุแกจุ๊บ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 กุ๊บจุ๊งจุ๊บจุ๊บจ้๊กจุ๊บจุ๊บจุ๊บกุ๊บจุ๊บจุจุ๊บุ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊ะจุ๊บจุ๊บจุบจุ๊บ นังนั่นไหนไม,ไม่มีทาเป็นมาไขสื่อไม่รู้ไม่ชี้นังนั่น,นมันอยู่ไหนบอกมาว่ามันอยู่ไหนมันไม่มีแม่เสียงสูงเป็นเปรตขอส่วนบุญเลยนะบอกฉันมาอีชูนั่นมันอยู่ไหนฮะบอกมาเอ็นพูดเรื่องเลยพี่ไม่รู้เรื่องเลยไม่มีจริงๆมันอยู่ไหนฮะมันอยู่ไหน เห็นไหนบอกเล,ไเไลวไม่มีเห็นหมจ้างบอกแลไม่มีห้องน้ำไม่มีหลับเบียงลบอค <c oughs> ไม่มีอยู่ไหนวะ ก็บอกแล้วว่าไม่มีไม่มีเจ เฮ้ยทำไงดีวะออกมานะนมีอน้อยนะนี่กับว่าแกจะหนีรอดไปได้ฮออกมานะนมียน้อยนะแกอยู่ไหนนึกว่าจะหนีฉันรอดเหรอ อแอนคุณใจเย็นๆนะผมบอกแล้วไงว่าไม่มีไม่มีมีไม่มีเดี๋ยวก็รู้มันต้องอยู่ในห้องนี้แน่ๆเป้ยประตูล็อกเสียงวระฝันออกไปไม่ได้แน่เลยเฮ้ยสวยแล้ว แอนแอนแอนอย่าเข้าไปเลยนิ่มท้องลูกมันไม่ได้หรอกค่ะปลีกไปฉันบอกให้หลีกทำในดี้วันนี้หลบในตู้นี้แล้วกัน มันอยู่ในห้องนี้ใช่ไหมฮะแกอยู่ไหนเอาอมาโธแอนเอ๊ะคุณดูดิเนี่ยเห็นไหมมีที่ไหนอะ่ะไม่มีผมเอกไม่มีก็คือไม่มีสิคนทำผิดอะ่ะใครมันจะไปยอมรับง่ายๆฮะคุณหาห้องนอนเราก็แล้ว ห้องโถงก็แล้วนี่ห้องลูกก็ไม่มีอ่ะนี่คุณยังไม่เชื่อใจผมอีกเหรอนี่แอนคุณคิดดูนะข้างล่างอ่ะบ้านก็ล็อกถ้ามีคนอยู่ในนี้จริงๆอ่ะอยังไงก็ออกไปไม่ได้ในเมื่อออกไปไม่ได้คุณต้องเห็นแล้วสิแต่เนี่ยมันไม่มีเห็นไหมแอนผมว่าคุณอะทำงานมากไปจนคิดมากแล้วนะหืม เราไปนั่งโซฟากันดีกว่านะจะได้เย็นๆนะเนาะเนอะเนอะกด้อืมดัก <laughs> ไอ้มดไหนบอกว่าไม่มีอะไรงไงแล้วอีนี่ใครพอฝันนี่ลูกไม่ได้ไปทักบ้านยายเหรอถ้าหนูไปแล้วหนูจะเห็นเหรอว่าพ,พ,พ่อพาผู้หญิงคนเข้าบ้าน<ฮ>มีบ้านพี่ไม่มีใครอยู่เหรอคะไม่มีใครอยู่เลยจ้ะทางสะดือ <c oughs> เมียพีย่อะไปต่างจังหวัดสามวันส่วนลูกพี่อะไปนอนค้างบ้านยายงั <c oughs> ย้นก็ดีเลยสิคะ หนูขอค้างบ้านพี่ได้ไหมคะมได้เลยจ้ะนอนยาวๆเลยนอนเลยไหมล่ะอย่าวิ่งสิคะพี่มดเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าก็ไปสิจ้ะจะรออะไรเรือ พาผู้หญิงมาบ้านแล้วลูกรู้ได้ยังไงหนูเห็นกับตาค่ะตอนนี้หนูอยู่บ้านแต่พ่อไม่รู้เพราะว่าหนูโกหกพ่อไปว่าหนูไปค้างบ้านยายแม่รีบกลับมานะคะได้เดี๋ยวแม่รีบไปเดี๋ยวนี้แหละลูกแค่นี้นะลูกอืมไอ้มดมึงตายพี่พรอฝัน ลูกโทยฟ้องแม่เหรอแกไม่ต้องไปโทษลูกเลยที่ลูกทําเนี่ยมันถูกแล้วแกเองต่หากที่เป็นคนผิดนี่แกก็เป็นพ่อคนแล้วนะทําอะไรอะ่ะทําไมไม่รู้จักคิดซะบ้างฮะแทนที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกแต่นี่อะไรอ๋อเมียจ๋าลูกจ๋าพ่อขอโทษนะพ่อผิดไปแล้วอะพ่าผิดไปแล้วให้พายเ้านะแค่ขอโทษเนี่ย คิดว่ามันจะพอหรือไงปู oh, ่แอนก็ก็ผมผิดไปแล้วผมรับผิดแล้วว่าผมก็โทษแล้วไงนี่ถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยจับแกไม่ได้คาหนังคาเขาเนี่ยแกก็จะโกหกฉันแบบนี้ไปเรื่อยแกก็ไม่ยอมรับสักทีโ oh, ูแอนนี่คุณจะเอาไงอะอัานไหนคุณบอกวันนี้คุณใช้ผมทําไงฮะคุณพูดมาซิแกมองหน้าลูกแล้วตอบฉันมาหน่อยว่าแกรักลูกไหมรักสิแอนนี่ลูกสาวผมนะผมต้องรักลูกผมสิ รักเหรอแล้วฉันขอถามแกหน่อยนะว่าถ้าเกิดวันหนึ่งลูกเราโตเป็นสาวแล้วลูกเราต้องไปแต่งงานกับผู้ชายแล้วผู้ชายคนนั้นเนี่ยนอกใจลูกเราทําให้ลูกเราเสียใจฉันขอถามแกในฐานะคุณเป็นพ่อนะแกจะยอมทนให้ลูกแกเนี่ยคบกับผู้ชายแบบนั้นไหมไม่อะ่ะฉันก็เหมือนกันฉันก็ยอมคบกับคนเจ้าชู้แบบแกไม่ได้เหมือนกันไปลูกพ่อฝันืึแอนคุณจะไปไหนอะ่ะ คุณกับลูกจะทิ้งผมไปไม่ได้นะแอนแอนถ้าคุณทิ้งไปแล้วคิดถึงลูกสิคุณจะพาลูกไปจากผมหรอแอนเห็นแก่ครอบครัวเถอะนะจะทำนี้เลยเห็นแก่ครอบครัวอย่างนั้นเหรอฉันหรือเปล่าที่ต้องเป็นคนพูดคำนั้นน่ะแกบอกให้ฉันเห็นแก่ครอบครัวแล้วสิ่งที่แกแทำละ่ะแกะพาผ,ผู้หญิงคนนี้เข้าบ้านเนี่ยแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเห็นแก่ครอบครัวอย่างนั้นเหรอฮะแกะทำให้ฉันเสียใจยังไม่พอแกยังทำให้ลูกเนี่ย พี่หลอกในตัวแกอีกท้อฝันพ่อขอโทษนะลูกพ่อขอโทษนะพ่อสัญญานะพ่อสัญญาลูกต่อไปนี้พ่อจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้วอ่ะท้อฝันกับแม่อย่าไปจากพ่อแล้วลูกนะพ่อคะถ้าเกิดวันหนึ่งหนูโตขึ้นเรามีผู้ชายทําให้หนูเสียใจทําให้หนูลองห้าห้แต่เขาขอโทษหนูพ่อยังจะให้หนูไปคืนดีกับควาอยู่หรือเปล่าไม่อ่ะลูก พ่อฝันพ่อรู้นะว,ว่าพ่อเป็นพ่อที่ไม่ดีเป็นผู้ชายที่ไม่ดีแต่พ่อก็รักลูกมากนะรักมากพอที่ปกป้องลูกจากผู้ชายอย่างนั้นะถ้าเกิดว่าแกอยากปกป้องฉันกับลูกจริงๆแกต้องปล่อยฉันกับลูกไปแล้วแกต้องทำให้ลูกเห็นว่าคนที่ทำผิดเนี่ยต้องได้รับโทษยังไงถ้าเกิดว่าอนาคตเนี่ย แกคิดได้จริงๆเราค่อยมาคุยกันใหม่ไปลูกไปเอ็ดเอ็ดทบทันลูกทบทับนบอก่อโท้